เอาเสร็จแล้วผมบอกก่อนนะครับ เสร็จแล้วทำพิธีเหมือนหมา วันนี้เลยนะเพราะว่าไว้อีก3 วันจะมาไม่ได้หรอกจะทำพิธีมันเสร็จวันนี้เลยนะ แล้วเขาผมปุ๊บจะทำพิธีเสร็จเลยนะ
แม่ก็จะโยนแล้ว
เอ็ม เอาไม่เลยให้ ป้าเนี่ยให้องค์นะ
จะโยนอย่างเดียวพี่